สมัครสมาชิกกับเราวันนี้รับโปรโมชั่นฟรี สามร้อย บาท และท่านสามารถรับทีเด็ดคู่อื่นเพิ่มเติมได้ที่ LINE at Step Today เพียงท่านแจ้งว่ามาจาก Channel Step Today บอลเดี่ยววันนี้เป็นการพบกันระหว่าง สตาเบ็ค เจอกับโบโดกิม เจอกันในศึกนอร์เวย์วันที่ สามสิบ กรกฎาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ราคาบอลโบโดกิมต่อ หนึ่ง ลูกครับ ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านสตาเบ็คครับ แม้ผลงาน สี่ นัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยโดยชนะ สอง เสมอ สอง แต่ล่าสุดก็สะดุดบุกเจ้าสตาร์คริสเตียนเซนไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้ยังคงรั้งอันดับ ห้า ของตารางไว้อย่างเหนียวแน่นครับ แต่เกมนี้ต้องมาเจอกับจ่าฝูงโบโดกิมที่ช่วงนี้กำลังท็อปฟอร์มสุดๆก็ถือว่าเป็นงานหนักของเจ้าบ้านไม่น้อยเลยทีเดียวครับ พักโฆษณาสักครู่นะครับ ทีเด็ดบอล วิเคราะห์เน้นทุกลีก บอลเดี่ยวบอลสเต็ปเราจัดให้ การันตีความแม่นยำ สมัครฟรีมีโบนัส และเรามาพูดถึงความพร้อมของทีมเยือนโบโดกิมกันบ้างนะครับ ตอนนี้ครองอันดับจ่าฝูงของตาราง แถมฟอร์มช่วงนี้ก็ไม่มีใครหยุดพวกเขาได้จริงๆครับ พอสิบเกมหลังสุดเก็บชัยได้ทั้งหมด แถมเกมล่าสุดก็ถล่มรองจ่าฝูงอย่างโมไปสามประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้ติดปีกบินเดี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และมีคะแนนห่างจากรองจ่าฝูงถึงห้าคะแนนครับ เกมนี้ดูแล้วไม่น่าจะใช้งานหนักของโบโดกิมสักเท่าไหร่ครับ ฟันธงโบโดกิมยิ้มรับชัยความมั่นใจ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ